สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อยู่กับผมนะครับ GG ที่ช่องวิเคราะห์ตัวเลขครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนากับหวยฮานอย หวยลาวกับฮานอยนะ ก็อยู่ในคลิปเดียวกันเลยเนาะ งวดของวันที่ 17 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดที่แล้ว ก็ยังไม่เข้านะ งวดที่แล้วนี่ได้ 567 นะ ออกตัวเดิม ออกตัวเดิม ออก 64 ตัวเดิม นะ ก็ไม่เข้าเลย ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะ ก็มาตามลุ้นงวดนี้กันต่อเนาะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็มารับชมแนวทางของวันนี้กันเลยครับผม แนวทางหวยลาวพัฒนา กับหวยฮานอย วันที่ 17 เดือน 12 ปี 68 นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากหวยลาวกันเลย หวยลาวกันก่อนเนาะ หวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมได้เด่น 8 นะ 789 นะครับนะ 789 มากับ 789 มากับ 04651 0 4 6 5 1 เอา 8 ละกัน 8 กับ 9 เป็นตัวเด่นนะ 8 กับ 9 เป็นตัวเด่นมาจับคู่กับ 6 5 0 6 5 0 4 ละกัน อ่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยจ้า ลาวพัฒนา ขอให้มาละ ขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะนะ หวยลาวพัฒนาสูตรนี้ส่วนมากเลยก็จะพลาดที่ตัวเจาะนี่แหละ ส่วนมากเลยตัวเจาะเนี่ยไม่ค่อยเข้าเลย สำหรับลาวพัฒนานะ แต่ว่าฮานอยเนี่ย ฮานอยนี่แบบ ฮานอยนี่สูตรเจาะ สูตรเจาะชอบมา แต่ว่าเด่นนี่ไม่ค่อยมา <coughs> ต่อไปก็จะเป็นฮานอยนะครับผม ฮานอยวันนี้เอาแค่เม็ดเดียวก็แล้วกันเนาะ สูตร 3 ตัวเด่นผมยังไม่ได้ทำนะ เอาเม็ดเดียวไปก่อน 3ฮานอยนะ3ฮานอยเอาไปเลย2 2แน่นอน 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0 2 1ตัวนี้นะครับ ตัวเน้น 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2แน่นอนจะตามตั้งแต่พิเศษเลยนะพิเศษปกติกับ V นะ3ฮานอยนะถ้าพิเศษมาแล้วก็ไม่ต้องตามต่อนะครับนะคือแบบเล่นแบบได้แล้วให้หยุดนะประมาณนี้นะ ถ้าพิเศษไม่มาก็ให้ตามไปต่อไปปกติต่อถ้าปกติไม่มาก็ VIP ต่อถ้า VIP ไม่มาก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะ ไม่มาก็ ขอโทษด้วยเนาะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีมานะเลข2นะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ